บ้านขี้เหล็กใหญ่ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ใช้ชีวิตการเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย มีเรือนไทยอีสานรูปแบบร่วมสมัย ดัดแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิต กลายเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างแวะมาเยี่ยมชม เรียนรู้วิถีดั้งเดิมของครอบครัวอีสานในอดีต เป็นแนวคิดของนายสุทธิพงศ์สุริยะ หรืออาจารย์ขาบ ที่นำบ้านของคุณพ่อคุณแม่มาปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์ โดยนำศิลปะของงานออกแบบร่วมสมัย เข้ามาผสมผสานให้ดูสวยงาม และมีอัตลักษณ์ของชุมชน ที่เป็นชุมชนแบบเกื้อกูล ผ่านการจัดการอย่างมีระบบ โดยมีวิถีเกษตรชุมชนเป็นตัวเชื่อม และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบยั่งยืนพร้อมฝึกเยาวชนในชุมชนเป็นไกด์นำเที่ยวเพื่อให้เด็กๆมีรายได้เสริมค่ะ
บ้านหลังนี้ตอนนี้ก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนได้ท่องเที่ยว และก็ยังมีน้องสาวอาศัยอยู่ และก็อาจารย์ขาบเมื่อกลับจากกรุงเทพก็ต้องมานอนที่นี่ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีคนอยู่ด้วย เป็น คนนอนนอนด้วย คนตื่นตื่นด้วย นักท่องเที่ยวมาก็ไม่ต้องลำบากใจ เพราะเราอยู่ด้วยกันกับพิพิธภัณฑ์ค่ะ เด็กๆในชุมชนนี้ก็มีการส่งเสริมให้รู้จักมารับนักท่องเที่ยว ปิดเทอมหรือว่าเสาร์อาทิตย์
เรามาถึงแล้ว
เด็กก็จะแต่งตัวเป็นคน
พิพิธภัณฑ์
พื้นบ้านค่ะ มารอรับนักท่องเที่ยวแล้วก็พาเดินชมเป็นไกด์ประจำนี่ค่ะ ก็ได้เงินไว้ค่าขนมเสาร์อาทิตย์หนึ่งก็ได้สองร้อยสามร้อยค่ะ
เรือนไม้อีสานหลังนี้มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี เป็นสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นเรือนไม้ทั้งหลัง ภายในยังคงสภาพพื้นที่ใช้สอยแบบเดิม ตามลักษณะของบ้านอีสานโดยทั่วไป มีระเบียงกว้างไว้สำหรับทำกิจกรรมส่วนรวม มีห้องครัว ห้องโถงใหญ่ ห้องนอน และห้องพระ แต่ละห้องยังคงเก็บของใช้สมัยดั้งเดิมไว้ทั้งหมดค่ะ นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวของเรานี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะในสมัยก่อน
มีหุงข้าว
ค่ะ
ครก และก็ไหปลาร้า
นี่นะคะไหปลาร้าสมัยก่อนเขาก็หมักกันแบบนี้เลยหมักกันในไห
และก็ที่ขูดมะพร้าว
มีที่ขูดมะพร้าวด้วย
เพื่อทำกะทิ
อ๋อค่ะ
มีครกด้วย
มีครก แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะ
กระติบข้าว
กระติบข้าวนะคะเพียบไปหมดเลย เยอะมากนะคะ
แล้วก็มีที่ใส่แจ่ว
อ๋อ
แล้วก็พวกถ้วยชาม
ค่ะ ถ้าเกิดเรามาที่นี่เราก็จะได้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนดั้งเดิมนะคะ ว่าเขามีความเป็นอยู่กันยังไงบ้าง นอกจากห้องครัวแล้วเดี๋ยวเราต้องไปห้องไหนต่อคะ
ห้อง รับแขกก่อนก็ได้
อ่า ห้องรับแขก การอนุรักษ์สถาปัตยกรรมบ้านเรือนอีสานให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนที่เจ้าของบ้านอาศัยอยู่จริง นอกจากนี้บริเวณใกล้ตัวบ้านยังนำความเชื่อศรัทธาพญานาคในดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงมาออกแบบเป็นประติมากรรมพญานาคสองฝั่งโขงและองค์พญานาคสามเศียรขนาดใหญ่ให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชาตามความเชื่อค่ะ
ก็เป็นพญานาคส่วนหางครับที่ทิ้งไว้ให้พวกเราได้ลอดอธิษฐานครับ เพื่อมีสุขภาพแข็งแรงครับ
แต่เวลาที่เราลอดก็คือจะลอดสองครั้งด้วยกัน
ใช่ครับ
ต้องลอดยังไงบ้างคะพี่น็อตคะ
ลอดเป็นเลขแปดครับ บนซ้ายแล้วก็มาขวาครับ
อ๋อ
ประติมากรรมชิ้นนี้ก็ส่วนหัวครับ ส่วนหางก็จะอยู่ฝั่งนู้น แท่นอธิษฐานครับ ก็จะให้ขึ้นอธิษฐาน
อ๋ออันนี้ก็คืออธิษฐานได้เลย
ใช่ครับ
เวลาอธิษฐานก็อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
เป็นส่วนหัวอันนี้เขามีความประวัติความเป็นมาด้วยค่ะมีความเป็นมายังไงบ้างคะพี่น็อตคะ
ใช่ครับ ก็ประติมากรรมชิ้นนี้สื่อถึงชาวไทยและชาวลาวที่มีวัฒนธรรมและความเชื่อความศรัทธาของพญานาคเหมือนกันครับ
ไม่เพียงแค่พัฒนาหมู่บ้านให้กลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางแต่ยังพัฒนาพื้นที่บริเวณสำนักสงฆ์อัคคธรรมโมจากที่เคยเป็นพื้นที่ป่าช้าเก่าปรับเปลี่ยนพื้นที่รกร้างให้กลายเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือสวนธรรมพันไหรายล้อมไปด้วยกำแพงไหปลาร้าที่ถูกทิ้งมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทาสีเขียวเพื่อสร้างความสดใสค่ะ
เอาของที่มันไม่มีประโยชน์มาทำให้มันมีประโยชน์ ก็เลยเก็บมารวบรวมไว้ เก็บเก็บมารวบรวมคิดว่าจะเอามากองหรือว่ายังไงเก็บรวบรวมมาก่อน ให้มันได้เยอะๆแล้วจะมาทำมาปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้แหละ พอดีก็เลยไปปรึกษากับ อาจารย์ขาบแกก็บอกว่าเรามาทำอย่างนี้ดีไหมพระอาจารย์ เอามาเรียงเป็นกำแพงแบบเป็นลูกชิ้นไห แล้วแกท่านก็ให้ไอเดียว่าเอาเหล็กมาเสียบ มาเสียบเป็นแท่งๆแท่งๆแล้วก็ทำเป็นกำแพง แล้วก็ลงสีท่านเก่งเรื่องศิลปะพระอาจารย์ก็อาศัยปรึกษาท่าน ก็เอามาทำก็เปิดรับจากญาติโยม
ไหปลาร้าที่นำมาทำเป็นกำแพงและทำเป็นกระถางต้นไม้ได้รับบริจาคมาจากชาวบ้านในชุมชนเนื่องจากในสมัยก่อนแทบทุกหลังคาเรือนจะหมักปลาร้าไว้กินเป็นการถนอมอาหารจึงมีไหปลาร้าเป็นจำนวนมากค่ะ ผลงานแนวสตรีทอาร์ตยังกระจายไปถึงโรงพยาบาลโซ่พิสัย ตามอาคารโรงพยาบาล รวมถึงผนังแผนกต่างๆ ยังถูกออกแบบภาพวาดกราฟฟิตี้พญานาค สร้างความสวยงามและแปลกตาให้กับผู้ที่พบเห็น เปลี่ยนความรู้สึกจากการไปโรงพยาบาล สถานที่ที่ไม่มีใครอยากไป ให้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวนำศิลปะผ่านพญานาคในรูปแบบของวิถีใหม่ ผู้คนมาโรงพยาบาลต้องเช็คอินค่ะ
ก็เกิดจากแนวคิดจากท่านผู้อำนวยการนะคะท่านนายแพทย์สุรพงษ์รักษวุฒินะคะท่านเป็นผู้ริเริ่มในเรื่องของความคิดถึงการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากมุมมองในเรื่องของโรงพยาบาลคือเรื่องของการเจ็บป่วยและการรักษามาเป็นโรงพยาบาลเพื่อความสวยงามซึ่งแนวคิดนี้ท่านก็ได้ดำเนินตามแนวคิดของสิ่งแวดล้อมเพื่อการบำบัดกลับกลายมาเป็นภาพที่เชื่อมโยงกับ คนในพื้นที่แล้วก็วิถีความเชื่อซึ่งอาจจะสังเกตว่าแต่ละภาพของเรานั้นที่มันเป็นศิลปะบำบัดหรือสิ่งแวดล้อมเพื่อการบำบัดนั้น จะมีในความเชื่อของในเรื่องของพญานาคซึ่งเราก็มีการทำให้เกิดความเชื่อมโยงในภาพในแต่ละฟังก์ชันซึ่งแต่ละภาพนั้นจะสื่อถึงฟังก์ชันของการทำงานแต่ละห้องผู้ให้บริการนั้นจะสังเกตได้ว่า เรามีการแต่งกายที่ดูสวยงามขึ้นแล้วก็ เนื่องจากว่าสถานที่งามการแต่งกายงามทำให้เจ้าหน้าที่เองเหมือนเป็นการหล่อหลอมจิตใจและปรับเปลี่ยนทัศนคติรวมถึงพฤติกรรมการบริการที่แสดงออกมากับผู้ให้รับบริการด้วยโดยมีการพูดจาที่อ่อนหวานแล้วก็ดูแลเหมือนดุจญาติมิตรเพราะฉะนั้นไม่แปลกค่ะทำไมถึงผู้รับบริการที่นี่มีทั้งคนป่วยแล้วก็คนไม่ป่วยมารับบริการและท้ายที่สุดกลับกลายเป็นจุดเช็คอินให้กับโรงพยาบาลรวมถึงเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งของอำเภอโซ่พิสัยที่ไม่ใช่แค่มารับบริการในเรื่องของการรักษาฟื้นฟูหรือ ส่งเสริมสุขภาพเท่านั้นแต่เป็นจุดเช็คอินให้กับผู้นักท่องเที่ยวที่ที่ผ่านมาในเมืองของเราค่ะ
นอกจากศิลปะใช้เยียวยาจิตใจยังพัฒนาไปถึงศิลปะการตกแต่งอาหาร ด้วยการเปลี่ยนภาชนะใส่อาหารแบบเดิมๆ เป็นชุดเบนโตะ เพื่อเพิ่มความอยากอาหารให้กับผู้ป่วย และในหนึ่งอาทิตย์จะมีหนึ่งวันทำอาหารพื้นบ้านและอาหารต่างชาติให้ผู้ป่วยรับประทาน ฟื้นฟูความรู้สึกทั้งการเสพศิลป์ผ่านสายตา และเจริญอาหารจากเมนูท้องถิ่น สำหรับผู้ที่สนใจอยากเยี่ยมชมโรงพยาบาลโซ่พิสัย ต้องติดต่อล่วงหน้า ทางโรงพยาบาลจะจัดเตรียมไกด์ไว้ต้อนรับค่ะ